วันนี้มีผู้ช่วย สมัครเด็กใหม่เติมน้ำมัน อันนี้ประจำเด็กเก่ากำลังฝึกงานให้เด็กใหม่ จับสายยางไว้
น้ำมันหล่นถึงเบิ่งหูจักกันบ่ล่ะ
เด็กใหม่ ต้องทำงานมาอยู่นี่ต้องทำงาน ทุกคนต้องมีงานทำ เติมน้ำมัน รถเกี่ยวเป่าลมเรียบร้อยหลังออก รับงานทั่วราชอาณาจักร เด็กใหม่ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
นั่นหนูจะทำอะไร
ชื่อชื่ออะไรครับผม
ช่วยฟังแล้วกับ
ชื่อน้องฟอร์ม
น้อง
เก่งจุงเบยทำงานด้วยเอาจับดีๆจับดีๆ
ช่วยมาป่วย
อืมจับดีๆเดี๋ยวมันหล่นนะอ่าจับไว้ จับไว้จับไว้นะให้พี่น็อตนะโอเคแค่นี้ก่อนครับ